สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมตุ้มครับ
ไอซ์ค่ะ
The Cracker วันนี้นะครับ เราจะมาทำขนมอร่อยอีกเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตอนแรกก็นึกนะครับว่าจะทำขนมอะไรดีนะครับ แต่พอดีฝนตก
ใช่ค่ะทาน
ก็เลยคิดได้ว่าเราจะทำขนมเกี่ยวกับฝนกัน ไม่ใช่นะครับไอ้นี่ก็ใช่ไปเรื่อยเลย ไม่ใช่ครับ คือพอเห็นฝนตกแล้วบรรยากาศมันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีความรู้สึกว่าขนมร้อนๆน่าจะเข้ากันได้ดีกับช่วงบ่ายๆอย่างนี้
อืมกับบรรยากาศเย็นๆใช่
ใช่ บ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ ลองมาทำชาเขียวไหมครับ บรรยากาศฝนตกเห็นแบบหยดฝนเห็นธรรมชาติเห็น
ทานชาเขียวเบาๆนุ่มๆนะคะ
นี่นะครับ น่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ ลองมาทำคัพเค้กชาเขียวกันดีกว่านะครับ วันนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ มีอะไรบ้างครับไอซ์
ค่ะ ไข่แดงค่ะน้ำตาลทราย
ครับ
นมข้นจืด น้ำมันค่ะ ชาเขียวสูตรพิเศษ
ก็คือว่าเราลองเลยนะครับคุณผู้ชมก็เลยใช้ชาเขียวที่เป็นชาใบที่เอามาชงชาเขียวนี่แหละนะครับ
ค่ะ
และเราใช้สองอันก็คือว่าใช้ชาเขียวที่เป็นตรามือที่มันเป็นสีเขียวเข้ม
ค่ะ
ได้ความเข้มข้น
และความเข้มข้นค่ะ
นะครับ กับอีกอันนึงเป็นชาเขียวพรีเมียมนะครับ อันนี้จะได้ความหอมนะครับ
ค่ะ หอม
เราก็จะใช้สองสูตรนี้ใช้เครื่องชงกาแฟของผมเนี่ยนะครับ อัดความร้อนขึ้นมาเพื่อให้ได้ปริมาณของสองตัวนี้รวมกันนะครับ ก็เป็นประมาณ
ค่ะ ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ นะครับห้าสิบกรัมนะครับ
กรัมนะคะ
ตัวนี้ก็จะได้ส่วนผสมที่เข้มข้นและก็มีความหอมด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าไหม
ได้ค่ะพี่ตุ้มเริ่มต้นจากไข่แดงค่ะผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ
นะครับ อ่ะนี่ขอเอาฤกษ์เอาชัยหน่อย
หลังจากนั้นคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ
คนให้เข้ากันนะครับผู้ชมครับขนมไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ เพราะว่าผมเองต้องบอกนะครับ ไม่เคยมีทักษะการทำขนมมาก่อนเลยนะครับ สูตรบางสูตรที่เขาทำอยู่เนี่ยเราลองปรับให้เข้ากับรสนิยมของเราเองนะครับ
ค่ะ
สมกับคำว่า you are what you eat นี
อ๋อ่
โอเคแล้วไงต่อ
หลังจากเข้ากันค่ะใส่นมข้นจืดลงไปทั้งหมดเลยค่ะตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ
ใส่นมข้นจืดไป น้ำมันรำข้าวนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ตามด้วยชาเขียวสูตรพิเศษค่ะ
ชาเขียวสูตรพิเศษนะครับ
ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ห้าสิบ กรัม
โอ้โห ดูสิครับ สีสวยงามไหมนะครับ ไอ้สีของชาเขียวเมื่อกี้ที่เข้มๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
พอเจอนมเจออะไรเข้าไปมันนวลสวยเลยนะครับสวยมากนะครับ
เจอไข่ไก่อะไรด้วยค่ะ ใช่ อืม
เป็นไง เป็นไงนะครับ คุณผู้ชมครับ
กลิ่นหอมมากคนเข้ากันเรียบร้อยค่ะพี่ตุ้มเดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งใส่เข้าไปได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะใส่
ค่ะ เกลือค่ะ
เกลือครับ
ตามด้วยผงฟูค่ะ
ผงฟูร่อนลงไปผสมกันให้เข้ากัน จริงๆแล้วพี่เห็นแล้วนึกถึงสังขยาใบเตย อารมณ์อย่างนั้นเลยนะครับเนี่ยแมลงนะครับ ก็เริ่มต้นจาก
ไข่ขาวค่ะ
ไข่ขาว ตีไข่ขาวก่อน ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคได้ฟอง
หลังจากนั้น cream of tartar ค่ะ
แล้ว
ใส่ลงไปทั้งหมดค่ะ
ใส่ครีมออฟทาทาลงไปครับ ทั้งหมดเลย
น้ำตาลจะค่อยๆทยอยใส่นะคะ แบ่งเป็นสามรอบ
ใส่เลยครับ
รอบสองค่ะ
สวยงาม
เสร็จแล้วจะใส่เข้าไปผสมกับแป้งค่ะ
ผสมกับแป้งนะครับ แบ่งสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
กลิ่นเนี่ยหอมมากนะครับ
กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ
กลิ่นหอมขึ้นมาใช้ได้เลยนะครับ คาดว่าเราอบแล้วก็จะได้กลิ่นหอมอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใส่
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมพิมพ์ของขนมแล้วนะครับ เราก็เอาเนยทานะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คัพเค้กชาเขียวของเราตอนนี้พร้อมจะอบแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าเราทำทั้งหมดเนี่ยจากส่วนผสมที่เราแนะนำเนี่ยจะได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ
สิบห้า ก้อน
สิบห้าก้อนค่ะ
นะฮะสิบห้าก้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอบกันนะครับ ดูนะครับว่าความเข้มข้นความหอมของชาเขียวจะได้อย่างที่ The Cracker ตั้งใจหรือเปล่า ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
มาคุณผู้ชมครับ ระหว่างนี้นะครับ ขนมเรากำลังอบอยู่ในเตาอบนะครับ เรียกว่านอนหลับสบาย สิบสอง นาทีนะครับ เราก็จะมาเตรียมกันในการทำหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะพี่ตุ้ม The Cracker วันนี้นะคะ เราจะมาทำชาข้าวคั่วหรือว่าเกนไมชะค่ะ เป็นชาของญี่ปุ่นค่ะพี่ตุ้ม
โอ้โหนะครับ ผมก็ลืมไปว่าทำไม The Cracker วันนี้
อื ม
ลืมสูตรพิเศษของเรานะครับ วันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
สูตรอะไรนะครับอีกที
เป็นสูตรเกนไมชะค่ะ หรือเรียกว่าชาข้าวคั่วก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะจะมีส่วนผสมก็คือเป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ข้าวญี่ปุ่น
ใช่ เราจะเอามาคั่วค่ะพี่ตุ้ม เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมีประโยชน์ก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ช่วยเรื่องโรคหัวใจ แล้วก็ความดันโลหิตสูงค่ะ
โอ้โห ดีสำหรับสุขภาพมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คัพเค้กนะครับที่เป็นชาเขียวเข้มข้นของเราครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับนะครับ โอเค
โอ้โห ข้าวคั่วก็เสร็จพอดีพร้อมกันเลยค่ะพี่ตุ้ม
ข้าวคั่วก็เสร็จแล้วนะครับอ่า
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ทานชาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ
สวยงามนะครับ เติมชาเขียวไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้กลิ่นของข้าวคั่วของเรานะครับ กับกลิ่นชาเขียวเนี่ยเรียกได้ว่าผสมผสานกันให้หอมหวานมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาลองดูกันนะครับ โอ้โห
อืม หอมข้าวคั่วมากเลยค่ะ
หอมมาก แล้วจะช้าอยู่ใหญ่ คุณผู้ชมครับ
อืม
สูตรนี้ลองไปทำดูนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันเข้ากันแล้วก็มีความหอมมีความนุ่มของทั้งเค้กชานะครับ แล้วก็เจ้าเกนไมชะชาเนี่ย
เป็นไมชะใช่ค่ะ
มันเข้ากันได้ดีมากเลยครับ
พี่ตุ้มคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปถ่ายรูปเพื่อลง Instagram แล้วก็ Facebook อวดเพื่อนๆกันดีไหมคะ
เอาเลยครับไปคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเค้กชาเขียวสูตรเข้มข้นของ The Cracker ก็สมบูรณ์แบบมากนะครับทำเค้กแล้วเรายังทำชาสุขภาพดีด้วยนะครั่บคุณผู้ชมลองดูนะครับว่าสูตรนี้ผม
ใช่ค่ะ ใช
recommend ครับว่าใช้ได้เลยจริงๆนะครับนอกจากจะหอมชาเขียวที่มีกลิ่นของชาจริงๆหอมด้วยแล้วก็กับชาตัวนี้เนี่ยนะครับเกนไมชะนะครับเป็นชาที่ผมใส่ใบชาเขียวนิดๆลงไปนะครับยิ่งได้รสชาติที่หอมละมุนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ชาใช่ ได้ ใช่ค่ะ เป็นไมชะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็ได้สีออกเขียวๆนิดนึงค่ะ
ถูกต้องนะครับ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาคลิป on air นะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบสูตรนี้นะคะ สามารถดูสูตรได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ
นะฮะอย่าลืมนะครับเรามีทั้งวันพุธนะครับเวลา
ใช่ค่ะ ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นวันพุธนะครับแล้วก็วันเสาร์
วันเสาร์ สองทุ่มตรงค่ะ
สองทุ่มนะครับวันนี้นะครับ The Cracker กับเค้กของเราหมดเวลาลงแล้วครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนลาครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ